สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ ถ้าใครติดตามชมทริปพระสมเด็จในวันนี้พ่อใหญ่มหาจะอัปโหลดคลิปลงสามคลิปนะครับ เป็นทริปท่องเที่ยวศึกษาดูพระสมเด็จองค์ครูนะครับท่านสมาชิกอาจจะงงใช่ไหมครับว่าทำไมเหมือนกันพูดเหมือนกันคลิปคำว่าคลิปนี้คือการถ่ายทอดเป็นวิดีโอสั้นเป็นภาพเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าคลิปนะครับคลิปวิดีโอนะส่วนทริปทริปนี้ก็คือการท่องเที่ยวการศึกษาการท่องไปการแสวงหาองค์ความรู้นะสองคำนี้ความหมายแบบนี้พ่อใหญ่มหาจึงบอกว่าวันนี้จะอัปโหลดคลิปพระสมเด็จสามองค์ที่เป็นองค์ครูพ่อใหญ่มหาจัดเป็นทริปในการท่องศึกษาเที่ยวดูแสวงหาองค์ความรู้ตามทัศนะมุมมองของพ่อใหญ่มหานะครับงดดราม่านะครับถ้าใครเข้ามาท่องเที่ยวในทริปสามองค์นี้ <laughs> นะครับต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกถามว่าพ่อใหญ่มหามีเฟซไหมมีกลุ่มเฟซไหมมีไลน์ไหมไลน์มีนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มไลน์ทำงานก็ก็แค่นั้นนะครับก็ให้ดูเฉพาะกลุ่มที่ทำงานนะครับที่มหาลัยนะครับส่วนเฟซก็ไม่ค่อยได้ดูนะเพื่อนสมาชิกพ่อใหญ่มหาไม่ค่อยเข้าไปแต่ว่ามีมีเพื่อนอยู่ในเฟซก็ก็เยอะอยู่แต่เป็นกลุ่มพระสมเด็จนะประมาณสัก หกเจ็ด กลุ่มนะกลุ่มนั่นแหละเราก็ทราบเนาะเฟซเขาก็จะมีกลุ่มพระสมเด็จ <laughs> นะจริงบ้างหลอกบ้างแท้บ้างไม่แท้บ้างก็ปะปน <laughs> ปะปนกันไปนะก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราเข้าไปเป็นสมาชิกเขาแล้วเราก็ทำตามกฎก็ดูศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันตามนั้นแหละนะพ่อใหญ่มหาก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่าโดยความชอบส่วนตัวจึงทำ YouTube นะถูกใจก็เช่ามานะมีแต่เช่านะไม่ไม่ปล่อยพ่อใหญ่มหานะครับแล้วก็องค์นี้จึงจัดเป็นองค์องค์องค์ครูเป็นคลิปที่สองที่เป็นทริปในการท่องเที่ยวพระสมเด็จในวันนี้นะเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้บอกเหมือนกับองค์ แรกที่จัดลงไปใช่ไหมครับอองค์แรกที่เพื่อนสมาชิกเห็นเนี่ยเส้นเขานี่จะตรงเลยนะ นะ พวกเล่นพิมพ์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับนี่ตรงขึ้นไปเลยนะ ที่เขาบอกว่าผิดพิมพ์เขาไม่ได้ดูอะไรหรอกเพื่อนสมาชิกพยายามหาเข้าไป เข้าไปพูดคุยแล้วเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกที่ชอบเล่นพิมพ์แล้วนะที่เขาบอกว่า ถูกพิมพ์ผิดพิมพ์เพื่อน สมาชิกสังเกตไหมครับ เวลาพ่อใหญ่มหาก็เคยเพื่อนสมาชิกเคยบ่นให้ฟังอ่ะเอาพระไปให้พวก ที่ ที่บอกว่าเป็นเซียนอะนะเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนเนี่ย พอเขาจับพระเราปั๊บเนี่ย เขาไม่ได้ส่องเลยนะ ใช่ไหมเพื่อนสมาชิกจับใส่มือเขาปั๊บเนี่ยเขาพลิกหน้าพลิกหลังเขาบอกเลยว่านี่คือผิดพิมพ์ ใช่ไหมครับผิดพิมพ์เขาไม่ได้บอกหรอกว่าเจหรือไม่เจคือมันตอบไม่ได้ ถ้าแท้นะแท้ของใครอ่ะ ที่บอกว่าแท้แท้แท้ยังไง ที่คุณบอกว่าพระคุณแท้กูแท้ยังไงแท้แบบไหน นะแท้ของใครนะของใคร แล้วก็แบบไหนคือเขาพูดไม่ได้เพราะมาตรฐานไม่มีสมาชิกไม่มีองค์กรไม่มีสถาบันไม่มีเครือข่ายรับรองว่า แท้จริงๆคือแบบไหนพระสมเด็จถูกต้องไหมครับแท้จริงๆเป็นเป็นแบบไหนมันบอกไม่ได้ นะเวลาเราถาม แท้ยังไงแท้แบบไหนแท้ของใครมันตอบไม่ได้ เพราะมันมันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็แท้กลุ่มมัน แบบมัน สมาชิกของเขาก็รู้ดีว่าลักษณะอย่างนี้เขาเล่นเขาเช่าหาถูกพิมพ์นะ ผิดพิมพ์มันผิดยังไง ผิดยังไงผิดแบบไหนผิดของใครมันก็ตอบไม่ได้เหมือนกับว่าแท้ยังไงแท้แบบไหนแท้ของใครมันตอบไม่ได้ เข้าใจนะครับ ดังนั้น ถ้าใครบอกว่าผิดพิมพ์เนี่ยมัน มันแค่เขาไม่เล่นหาในกลุ่มนั้นสมาชิกนั้นองค์กรนั้นสถาบันนั้นน่ะ ในสมัยของสมเด็จท่านเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้ แค่คุณดูมวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูให้ถูกกับเพื่อนสมาชิก ยุคต้นสองร้อยปียุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีอะนะ ยุคปลายก็หนึ่งร้อยห้าสิบปีประมาณนี้ แล้วมวลสารแบบไหนธรรมชาติยังไงนะ เราก็เราก็ดูแบบนี้ศึกษาแบบนี้ เด็กเมื่อวานซืนเกิดอายุไม่ถึงยี่สิบสามปีมาบอกว่าพระของพวกท่าน แท้ หรือมาบอกพระพวกท่านว่าไม่แท้อย่างเงี้ยมันมันใช่ไหมครับมันมันใช่ไหมครับ <laughs> พวกท่านสมาชิกเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะครับศึกษามวลสารศึกษาประวัติศาสตร์ศึกษาที่มาที่ไปแบบโอ้โหประสบการณ์ในช่ำชองนะแล้วไปให้เด็กอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่ซื้อพระแถว ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย โอ้โห ไปหยิบพระพุทธชินราชใหม่กิ๊กเลยมาบอกว่าแท้เพราะยังไม่เห็นแล้วขัดขัดตาเลยนะแล้วก็มีคนไปเชื่อนะเด็ก เมื่อวานซืน นะหน้าตาตีตีอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเองนะ หยิบพระพุทธชินราชออกมาโอ้ใหม่มากใหม่แบบ <laughs> แล้วบอกว่าพระพุทธชินราชสองสี่ สองสี่ เก้าแปด โอ้ แล้วก็มีคนไปเชื่อนะมีอย่างนี้รับซื้อสามแสนมีอย่างนี้รับซื้อเจ็ดแสนแปดแสนเอามาซื้อหมด ใครก็พูดได้นะอย่างเงี้ย นะเพื่อนสมาชิกคือเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระสมเด็จเนี่ย ถ้าเขาบอกว่า ผิดพิมพ์เนี่ย เราไปให้คนดูเขาดูยังไงเขายังไม่ได้ส่องเลยหยิบพระเราบางทีปาดหน้าผ่านปั๊บ เจ๊ นะ ไม่ถึงกับพูดว่าเจ๊กระจอกนะแต่ว่าเจ๊ อย่างเงี้ย คือคือมันไม่ได้อยู่ในลายที่เขาต้องซื้อมันไม่อยู่ในกลุ่มมันไม่ได้อยู่ในรูปพรรณสันฐานที่เขาต้องซื้อ ลาย ลายแบบนี้สีสันอย่างนี้วรรณะอย่างนี้มวลสารอย่างเงี้ยเขาซื้อเขาก็จะหาแบบนั้นและแบบนั้นอยู่ที่ไหนล่ะมายังไงล่ะกองอยู่ตรงไหนก็ก็อยู่ที่สมาชิกเขาอะ ถ้าเพื่อนสมาชิกรวยเพื่อนสมาชิกอยากได้ก็ต้องไปหาพระ พระอย่างที่เขาบอกนะ ไปซื้อมาจากคนนู้นทีสิบล้านอ่าสักวันผ่านไปเห็นเขาบอกว่าขึ้นสามสิบล้านเพื่อนสมาชิกก็เอาไปปล่อยให้เขา เขาก็บอกว่าสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นู่นนี่นั่นเขาไม่รับซื้อถ้ารับซื้อเขารับซื้อแค่ห้าล้าน เราซื้อจากเขาไปเมื่อหลายปีก่อนสิบล้านนะ สามปีสี่ปีผ่านมาเราจะไปขายในราคาสามสิบล้านเขาให้แค่ห้าล้านเราขาดทุนไปห้าล้านเลยนะ เนี่ย เราอยากได้สามสิบล้านที่เขาลงลงพระที่เขา ถ่ายภาพคู่กับเงินปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราอยากจะขายคืนไม่ได้ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกคือมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมมันเป็น ลักษณะเรียกว่า ทำการตลาดนะเราต้องเข้าใจ แบบนั้น ดังนั้นถ้าท่านหยิบพระองค์ท่านไปให้เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนถือพระท่านแล้วเขาจับปั๊บรู้เลยว่าคือ เจ๊เนี่ยให้ท่าน ให้ท่านรีบนำพระท่านกลับคืนมา กลับคืนมาแล้วก็พูดคุยกับเขา ด้วยกัลยาณมิตรด้วยวิธีการสังเกต ท่าทางบุคลิก สายตามือการยืนการนั่งลักษณะการพูดของเขานี่ต้องต้องดูหมดนะแต่ในขณะเดียวกันท่านต้องเอาพระท่านมาก่อนนะอย่าให้พระเราอยู่ในมือเขานะ เดี๋ยวเขาจะรู้มากไปกว่านั้นนะหยิบพระมาใส่คอเราไว้แล้วก็พูดคุยกับเขา นะ ถ้าแถวๆนั้นมีน้ำชากาแฟมีร้าน ขายเครื่องดื่มน้ำชากาแฟแล้วก็เออ เอาให้เขาซื้อสั่งมาให้เขาดื่มกินนะ สังเกตดูจากการพูดถ้าหากว่าเขาเป็นคนชอบดื่มนะ เหล้ายาปลาปิ้งถ้าแถวนั้นนะ มีก็สั่งมาให้เขาดื่มกินพูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะเป็นสมาชิก เมื่อได้เวลาสักพักหนึ่งเราก็ขอตัวจากไปแบบ แบบ กัลยาณมิตรนะ แล้วสักพักอ่ะ สักพัก ไม่นานแหละเขาก็จะตามท่านมา <laughs> พวกนี้ก็จะตามท่านมา ไม่เขาก็สมาชิกเขาไม่สมาชิกเขาก็เป็นลูกน้องเขาตามท่านมานะ แต่อันดับแรกเราเราอย่าไปเหนียวนะเพื่อนสมาชิกเงินสี่ห้าร้อยหรือเป็นพันเนี่ย เลี้ยงน้ำชากาแฟถ้าอยู่ถ้าเราไปช่วงกลางวันก็ถามเขาว่าทานข้าวหรือยังนะ ผัดกะเพราไข่ดาวที่มีใกล้ๆก็สั่งมานั่งกินคุยกันนะนะ เนี่ยไม่นานนะเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเจ้าของพระเนี่ยเป็นคนแบบไหนชนิดไหน นะ นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะรู้ว่า เขาพลาดไปแล้วอะที่เขาได้ ได้พูดว่าพระท่าน เจ๊ เขาดูเขาใส่มือเขาไม่ถึงนาทีอะ แป๊บเดียวเจ๊ นะแล้วก็วางหรือไม่วางวางก็มันจะว่าวางวางใส่ถาดเขานะวางวางข้างหน้าเขานะ แล้วก็ พูดพร่ำทำเพลงไปสายตาเขาก็จะปาดพระเราบ้างเล็กน้อยนานๆพูดไปแล้ว ปาดตามาพระเราอีกนะพูดไปแล้วก็ปาดตามาพระเราอีกนะลักษณะอย่างนี้พวกนี้นะ แล้วทุกครั้งท่านต้องสังเกต เรียกว่ากายภาพของเขาพูดนะ นี่แหละพ่อใหญ่มหาเห็นสังเกตแต่ไม่ใช่พระพ่อใหญ่มหาที่เอาไปให้เขาดูนะพูดมาอย่างนี้ก็คือ ไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้นานนะ จับทิศทางเขาถูกนะ ดังนั้นพวกนี้เราอย่าไปเหนียวกับเขาเวลาเราไปเจอเขานะ ร้อยทั้งร้อยนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะชอบดื่มนะชอบดื่ม พวกนี้ เบียร์ประเภทต่างๆนี่เขาชอบดื่มหมดเลยครับเราสั่งให้เขาจิบ เราไม่จิบ นะ แล้วก็พูดคุยกับเขานู่นนี่นั่นไปแล้วท่านจะได้ข้อมูล ได้ได้ความลับจากเขานะสุดท้ายพระท่านจะเป็นพระแท้ในที่สุด นะ แล้ว เมื่อเรารู้ว่าพระเราเป็นพระแท้เนี่ย แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจอย่างที่บอกมาข้างต้นเนี่ย เขาก็จะให้ในราคาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ในราคาที่เหมาะสมหมายถึงว่าในตลาดยุคนั้นๆนะ ประมาณนี้นะ ขึ้นมากขึ้นน้อยลงมากลงน้อยก็อยู่ในเกณฑ์นี้เกณฑ์ที่เจ้าของพระจะรับได้เรียกว่าเป็นข้อตกลงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะ พอใจกันทั้งสองฝ่ายนะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่ใช่พ่อใหญ่มหานะไม่ใช่ ไม่ใช่พระพ่อใหญ่มหานะที่พูดมาเนี่ยคือประสบการณ์ตรงจาก พระของครูบาอาจารย์ที่พ่อใหญ่มหาอยู่ในกลุ่มสมาชิกพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ อย่างองค์นี้ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับก็เล่าสู่กันฟังเพียงแค่เอาพระมาให้ท่านดูแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าองค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหา เพราะลักษณะที่พ่อใหญ่มหาพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่เคยพูดอย่างนี้มาก่อนนะ นี่เป็นครั้งแรกที่พูดในทริปนี้นะ ดูเส้นนี้นะดูข้างบน เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยดูดูหน้าอกเนี่ยโอ้โหอกกระบอกนะเนี่ยเหมือนบ้องไม้ไผ่นะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับท่านอาจารย์สมานคลองสามท่าน เซียนพระชื่อดังท่านชอบพูดในรายการ ชนาริติถ้าเราเคยสัมผัสเคยพูดถ้าใครเคยเห็น คือพ่อใหญ่มหาคือศรัทธาท่านเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่นิ่งนะสงบ แล้วก็ รู้แจ้งนะในเรื่องพวกนี้ละเอียดละออมากเลยนะ หลายครั้งในพ่อใหญ่มหาก็เรียนรู้จากจากท่านนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยดูไหลตกเห็นไหมครับนี่ไหลตกทั้งสองข้าง ดูลักษณะรูปทรงอกกระบอกเห็นไหมครับ ดูเพื่อนๆสมาชิกดู เส้นนี้ตรงนะที่พระยมหาเคยบอกนะ คือเขาไม่เขาไม่ตรงเลยนะเขาโยกขึ้นเล็กน้อยนะเนี่ยโยกขึ้นเล็กน้อยนะ เป็นจุดจ่ายตังค์ได้หลายท่านนะ เนี่ย ดูเนื้อด้านในเนี่ยก็จะม้วนเข้าไปด้านในหมดนะ สมเด็จไหลไหลต้องตกนะไหลจะไม่ไม่ไม่ตึงไม่ชันนะเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็เนื้อด้านนอกเนี่ย ปิ้นเข้ามาด้านในหมดเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ด้านข้างเขาดูด้านหลังก็จบเลยดูด้านหลังเนี่ย ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยคือองค์นี้ดูปีเขาการปริของเขานะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดู อย่างนี้ก็จะดูแบบติดแสงหน่อยถ้าดูกล้องขยายเพื่อนๆจะเห็นนะรูพุนเลยนะเนี่ย รูพุนเลยนี่รอยปูไต่รอยหนอนด้นเห็นไหมครับ เนี่ยคือด้านข้างการปริออก การปาดนะ เนี่ยปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดออกไปปั๊บอย่างเงี้ย ลักษณะการโยเห็นไหมครับไปตามลูกของการปาดเลยนะ เนี่ย ขอบด้านบน เนี่ยขอบด้านล่างเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้อง กล้องขยายอ่า กล้องขยาย เรียกว่ากำลังสูงก็แบบก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ <laughs> เรียกว่าพอ พอดูได้นะแบบบ้านๆนะเพื่อนสมาชิก พระชาวบ้านนะเนาะ แล้วกล้องขยายพระยมหาเครื่องนี้ก็ไม่ถึงหมื่นนะ เครื่องไม่ถึงหมื่นก็พอดูได้นะเพื่อนสมาชิก แบบบ้านๆนะ เราดู พระพักตร์ท่านนะครับ พระพักตร์ท่านนี้ องค์นี้เป็นเรียกว่า ข้าวหลามตัดเลยนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้ เพราะว่า เหมือนใบโพธิ์ดูดีๆนะ เหมือนใบโพธิ์ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยดูดีๆเหมือนใบโพธิ์เลยนะถ้าดูด้านข้าง เนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าตกท้องช้างนะ ดูรอยปริของเขานะเพื่อนสมาชิก เนี่ย ดูผิวเขานะ ดูซุ้มระฆัง ดูรอยยุบรอยแยกรอยแตกเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูด้านในอ่ะ นี่จะเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะ ผ่านกระบวนการที่พ่อใหญ่มหาพูดมาทั้งหมดของทริปนี้นะ ไปให้เซียนพวกไหนดูองค์นี้ก็ แท้ตาเปล่านะเพื่อนสมาชิก แท้ตาเปล่า เลี้ยงข้าวเขาหนึ่งมื้อ <laughs> กาแฟสามแก้ว ข้าวหนึ่งมื้อ เบียร์แปดกระป๋องนี่องค์นี้แท้เลยนะ แท้ขึ้นมาทันทีเลยนะ อยากได้ขึ้นมาทันทีเลยนะ <laughs> พวกนี้นิสัยไม่ดีเลยพวกเซียนเนี่ยนะ พ่อใหญ่มหานี่ มีมิตรเยอะนะ เรียกว่าเป็นมิตรนะ เป็นเพื่อนที่เป็นอยู่ในกลุ่มพวกเซียนทั้งหลายนะ แต่เผอิญว่าเราพ่อใหญ่มหาไม่ได้เป็นพวกขายพระนะ ไม่ได้เป็นพวกปล่อยพระเช่านะ เป็นเพียงแค่ ครูบาอาจารย์ในมหาลัยคนหนึ่งก็ชอบพระเท่านั้นเองนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูเนื้อเขา พ่อใหญ่มหาว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้ ต้อง ต้องตา ตรึงใจองค์นี้แน่นอนนะ ดูเม็ดนี่เม็ดดำเห็นไหมครับ ดูเม็ดดำ เนี่ยดูเนื้อเขานะ ทีนี้ให้ดูแบบใกล้ๆมานี้เมื่อกี้ไกลๆนะ ให้ดูใกล้ๆดีกว่าเห็นไหมครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูรักแร้ดูแขนดูเนื้อเขานะเนื้อพระ นี่นี่คือพระพักตร์เขานะ ดูเกศ ดูซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆัง ดูด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำประวัติเคยทำไว้แล้วแบบยาวๆแบบละเอียดเคยทำไว้แล้วนะในคลิปนี้นะ ลองไปดูได้นะครับในช่องมหาสองบ้านลองเซิร์ชดูนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเล่านานเล่าที่มาที่ไป นี่เห็นไหมครับสนิมน้ำสนิมเหล็กเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยดูเนื้อท่านนี่ครับ เนี่ยพองไหมครับนี่ กล้องพ่อใหญ่มหากล้องแบบ ไม่ถึงหมื่นก็เลยถ่ายแบบได้แค่นี้นะครับ ถ้าไปเอาเข้ากล้องขยายของครูบาอาจารย์ราคาเป็นแสนเป็นล้านโอ้โหแบบ เห็นชัดมากกว่านี้นะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุเป็นเม็ดข้าวสารเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นเม็ดข้าวสารติดอยู่เลยนะเนี่ยอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดเลยนะ นี่เรียกว่าบ่อบ่อน้ำตาเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ย ด้านในนี่เป็นบ่อเป็นหลุมลงไปเลยนะ ดูความฉ่ำนี่คือด้านหลังมาดูด้านข้างนะ มาดูด้านข้าง ดูด้านข้าง เพื่อนสมาชิกดู เนี่ยดูความฉ่ำเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ คราบน้ำมันตังอิว นี่คือเม็ดแดงนี่คือบ่อน้ำตา ลักษณะการเกิดของท่านนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำนี่คือด้านหน้าปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ พอปาดไปเงี้ยมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกง่ายๆเลยนะ เขาก็จะโยไปตามการปาดอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นธรรมชาตินะ เนี่ย ถ้าเม็ดเล็กๆก็ถ้าเม็ดเล็กๆอยู่ลึกก็ไม่โยไปถ้าเม็ดใหญ่ๆอยู่ด้านนอกตรงที่ปาดไปก็ปาดไปก็จะโยไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นชัดเลย เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ